สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับเสียมของอรัญญิกนะครับเขาเขียนนะครับว่าอรัญญิกแท้นะครับผมตรงนี้นะจ๊ะพอดีมีคนมาถามพี่อั้นนะว่าพี่อั้นมีเสียมแนะนำไหมมีเสียมแนะนำไหมครับก็นี่นะครับของที่พี่อั้นใช้อยู่เองนะครับมาเลยจ้าไม่เคยเสียนะครับด้ามไม่เคยหักนะครับดูสิจ้าเห็นไหมนี่นี่นี่เชื่อมกันอย่างไรดีอย่างละเอียดนะจ๊ะก็ อู้ตัวนี้ใช้มาหลายปีนะเจ็ดแปดปีแล้วมั้งครับนี่สภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะก็นะครับนี่จ้าเห็นไหมนี่มีเศษดินมีอะไรอยู่นะครับเพราะก็เพิ่งทำสวนไปนะครับก็ก็ปลูกนะเป็นอะไรพวกพริกพวกอะไรนะครับมะกรูดอะไรกันไปนะครับนี่จ้าก็ใช้ได้ดีนะครับแล้วก็นี่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะตรงนี้ก็เป็นวัสดุนะครับที่มันเชื่อมต่อกันนะเป็นสเลดเชื่อมต่อกันนะครับก็นี่จ้าด้านบนก็เป็นอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้ได้นะครับผมก็มันก็อาจจะมีสึกบ้างครับตามเวลาก็ตรงเนี้ยก็ต้องเอามาทำนะครับตะไบนิดนึงนะครับมันจะได้เขาเรียกอะไรใช้ได้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมถ้าเกิดเราใช้ไปสักระยะเนี่ยตรงนี้ก็จะบิดนะครับถ้าเกิดต้องการใหม่ๆก็ตะไบตะไบนะครับให้มัน คมขึ้นนะครับเพื่อจะได้เวลาขุดดินเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะได้ง่ายๆนะจ๊ะซึ่งนะครับใช้ดีนะครับใช้มา หลายปีแล้วล่ะหลายปีประมาณเจ็ดปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับไอ้ตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยใช้ดีมากครับซื้อครั้งเดียวใช้ยาวใช้คุ้มนะครับไม่มีหักนะจ๊ะถ้าเกิดไม่เอาไปฟาดหัวใครนะครับถ้าเกิด เนี่ยขุดขุดอย่างนี้อย่างเดียวนะครับโอเคครับก็ถือว่าดีมากนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่พี่แนะนำนะครับใครจะใช้ไปแบบอะไรทำสวนเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วไม่อยากได้แบบหักๆเนี่ยใช้วัสดุที่คงทนอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ก็แนะนำนะจ๊ะเห็นไหมเชื่อมกันปุ๊บเนี่ยเพราะบางอันนะมันเป็นแบบตรงนี้เป็นไม้ใช่ไหมแล้วตรงนี้เป็นเหล็กนะครับพอมาเชื่อมต่อกันอีกบางทีมันหลุดนะพอเขามาเชื่อมกันเนี่ยเห็นไหมเป็นต่อกันเนี่ยมันก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับใช้มาหลายปีแล้วโอเคครับไปจบการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ